สวัสดีครับ อยู่กับ Top Game Thailand นะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับคลิปรีวิวดันเจี้ยนเก็บวิญญาณนะครับ วันนี้มาในดันเจี้ยนสามดาว ซึ่งบอกว่า ก็ไม่ได้ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แต่ห้าวนะฮะ อยากจะมาแนะนำให้ดูว่า ไอ้เจ้าสาวน้อยจอมพลังจูลี่เนี่ย มันมีความสามารถอะไร แล้วเราต้อง เอาตัวละครอะไรลงไปเพื่อสู้กับมันนะครับผม อ่ะ เข้าไปดูในดันเจี้ยนกันดีกว่านะครับ ดันเจี้ยนแบบสามดาวนะครับผม ปกติใช้พลังงาน เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ ซึ่งอย่ามาตายเล่นไม่คุ้มนะครับ ถ้าไม่มั่นใจ แต่ผมเนี่ยตายเล่นบ่อย และช่วงนี้พอดีว่ามีกิจกรรมลดพลังงานด้วยนะครับ ก็เลยมารีวิวให้ดูกันแบบไม่ได้ลำบากมากเท่าไหร่นะครับ สำหรับดันเจี้ยนนี้นะครับ ใครมีโอฮาร่านะครับ เพิ่มพลังโจมตีทั้งทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครมีอนูเลตนะครับ ต้าน stun ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใครมีเรน่าในทีมนะครับ ลด cooldown ในนี้เขียนว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น หนึ่ง turn มากกว่านะครับ จูลี่นะครับ เป็นดันเจี้ยนธาตุน้ำนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่มีธาตุลมที่เป็น damage เดียวเนี่ย แนะนำให้เอาไปด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่มีนะฮะ ตัวละครก็กากาเหมือนเคยมาแนะนำเกมทุกคลิป ตัวละครก็กากาเกลือๆนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปเท่าที่มีนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย แนะนำว่าใครที่มี แอชลีย์อยู่แล้ว แล้วก็มีเมริอยู่แล้วเนี่ย ก็แนะนำให้เอาไปเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมขอถอด เอ่อ เจ้า เอสหน้าออกแล้วกันนะครับ ถอด เอส หน้าออกนะครับ ใส่เดโมสลงมานะครับ ส่วน damage หลักเนี่ย ผมจะใช้เป็น ตัวละครของเพื่อน ซึ่งถ้าใครมีตัวละครของตัวเองเนี่ย ก็ใช้ได้เลยนะฮะ ใช้ได้เลยไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าผมพอดีว่าไม่มีนะครับ ก็เลยต้องใช้ของเพื่อนนะครับ โอเค เอาเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับดันเจี้ยนนี้ครับ ก็สาม stage เช่นเคยนะครับ stage หนึ่ง stage สองเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ไปปวดหัวตอน stage สามนะครับ
油断せずに行きましょう。
สำหรับดันเจี้ยนหนึ่งดาว สองดาว สามดาวเนี่ย เอ่อ stage หนึ่ง สองเนี่ยจะไม่ค่อยยากนะฮะ แต่ว่าสี่ดาวเนี่ยยากตั้งแต่ stage แรกเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ อ่ะ เพิ่ม
女神のご加護。
damage ให้ skill หมู่แล้วกันนะครับ จะได้ไวๆ
はあ、やっ。誇りですね。
ฉากแรกก็จริงๆ ถ้าใครอยากเก็บ skill ไว้ใช้ ในฉากอื่นๆก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าอันนี้เพื่อความรวดเร็วผมก็เลยจะขออนุญาตอัด
やぎ、お行きなさい。
skill รัวไปเลยนะครับ จะได้ผ่านไวๆนะฮะ
お行きなさい。
แต่บอกก่อนคือไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน บางทีก็
お行きなさい。
เอ่อ ไม่รู้ว่าฟุกผ่าน หรือว่าบางทีฟุกตายนะครับ ถ้าไม่ผ่านต้องขออภัยด้วยออกตัวไว้ก่อน ด้านนี้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะฮะ
はあ、やっ。
ใครที่มีแอชลี่เก่งๆนะครับ โอ้โห สบายเลยนะครับ เพราะว่าตีแรงมาก และยิ่งใช้ leader เป็น
お行きなさい。
เมลินะครับ เพิ่ม damage สูงมากนะฮะ โอเค จบแล้วนะครับ ฉากแรกนะครับ ต่อไปฉากที่สองนะครับ ฉากที่สองเนี่ยจะเจอกับทาคลินนะครับ ซึ่งเป็นพ่อของจูลี่เนี่ยตามในเรื่องนะครับ เป็นตัวละครสายแท้งที่พลังป้องกันสูงมากนะครับ เอาไปดู buff ของมันก่อนนะครับ เขาบอกว่าทาคลินเนี่ยมี buff ป้องกันความเสียหายจำนวนมากนะครับ แล้วก็ลบล้างได้ด้วยการถูก critical นะครับ เราไปลุ้นก่อนว่าจะตีติด cri หรือเปล่า โอเค cri แล้วนะครับเนี่ยสังเกตว่า buff ของทาคลินเนี่ยหายไปแล้วนะครับ เหลือแต่ buff บาดแผลสีดำที่เป็นผลของ skill แอชลี่นะครับผม เพราะถ้ามันหายไปแล้วเนี่ยก็รัวได้เลยนะฮะ
呪いのささやき。
ทีนี้ก็โดน damage เต็มๆนะครับ มีลามูมาเช่นเคยครับ มัน heal ให้ทุก turn แล้วก็ทำให้เราเล่นง่ายมากนะครับ แต่ว่าด่านนี้นะครับค่อนข้างจะ stun เยอะนะฮะ ติด stun บ่อยมากเลย
お行きなさい。
นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาตัวลบบงลบ buff อะไรมาบ้างก็ดี
お行きなさい。
ถ้าใครที่ ทีมไม่ได้เก่งมากแบบผมนะครับ เพราะว่าผมก็เอาเดโมสมาลบ buff เหมือนกันนะฮะ
お行きなさい。
เมลิดีมากเลยนะครับ ยิงแรงด้วย มีเผาไหม้ด้วยนะฮะ โอ้โอเค stage ที่สามนะครับ เป็น stage ของบอสนะครับ ก็จะมีบอส
私の力を見せてあげる。
จูลี่นะครับ แล้วก็จะเรียกพ่อก็คือตัวเมื่อกี้ออกมานะครับ ความพิเศษของด่านนี้อยู่ที่ว่าพ่อลูกเนี่ยเขาจะปกป้องกันนะครับ ให้สังเกตที่โล่นะฮะ โล่ที่มันหมุนๆอยู่นะครับ ที่ตัวละครเนี่ยว่ามันไปขึ้นที่ใครนะครับ ถ้าขึ้นที่ใครแปลว่าคนนั้นเนี่ยเราไม่สามารถโจมตีได้นะครับ เวลาเราโฟกัสไปที่มันเนี่ย มันจะวิ่งไปโจมตีอีกตัวหนึ่งให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยนอกจากที่จะป้องกันอีกคนหนึ่งแล้วนะฮะ มันยังจะเป็นการเพิ่มพลังป้องกัน แต่ว่าใช้ critical ลบล้างได้เหมือนเดิม แต่รอบนี้เนี่ย stage ที่สามเป็นสาม turn นะครับผม แล้วก็ทั้งสองตัวนะครับ จะมี จะมีเขาเรียกว่าใครตายก่อนอีกคนนึงจะคลั่งนะครับ ผมแนะนำให้ฆ่าจูลี่ก่อนนะครับ ให้ฆ่าทาคลินทีหลัง เพราะว่าตอนทาคลินคลั่งเนี่ยไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ตอนจูลี่คลั่งเนี่ยเก่งมากนะครับผม โอเค อ่าโฟกัสไว้ที่จูลี่ละกันนะครับ เพิ่ม damage หน่อย
女神のご加護。
เนี่ยครับ สังเกตว่าเราโฟกัสไปที่จูลี่นะครับ แต่ว่าตัวละครจะวิ่งไปตีทาคลินแทน เพราะว่ามันมีผลของ buff อยู่นั่นเองนะครับ เป็น buff ปกป้องลูกนะครับ
お行きなさい。
โอ้ติด stun บ่อยมากนะฮะ เอาฮิวหน่อยนะครับ อ่า ตอนนี้โล่หายไปแล้วนะครับ จะสังเกตว่าเดี๋ยวเราจะสามารถโจมตีไปที่จูลี่ได้แล้วนะครับ แนะนำให้ฆ่าจูลี่ก่อนนะครับ ฆ่าทาคลินก่อนเหนื่อยมากเลย
お行きなさい。お行きなさい。
ใครมีแอชลีย์นะครับ ที่ skill แรงๆนะครับ ก็จะสะดวกนะครับ แต่ผมไม่มีนะครับ ก็ต้องลำบากใช้ของเพื่อนๆนะครับผม อ่ะ โล่ไปหมุนที่ที่ตัวทาคลินนะครับ ตอนนี้คือตีเข้าไปที่จูลี่ได้ แต่ว่ามันจะมี buff ป้องกัน damage สูงมากนะครับ แล้วก็ ถ้า critical เนี่ย มันถึงจะลบสถานะนี้ไปนะครับ
呪いのささやき。
ไม่ cri สักที อ้าว ติดมึนเลย แอชลีย์ ตายไหมเนี่ย อ้าว ตายเลยนะฮะ
誇りですね。誇りですね。
อ่ะ critical แล้วนะครับ จะสังเกตว่าสถานะที่เป็นป้องกันของ
お行きなさい。
เอ่อเจ้าจูลี่เนี่ยหายไปแล้วนะครับ อ้าว ตายแล้วสองตัว เวรกรรม นะครับ อ่ะ
女神のご加護。
ล้าง debuff ให้ลามูเพื่อที่จะได้ชุบชีวิตเพื่อนนะครับผม อ่ะ ตอนนี้โล่ไปหมุนที่จูลี่ อ้าว หายไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ติดมืออีกแล้ว อ้าว ฮิวไม่ได้ อ้าว แย่แล้ว สถานการณ์ไม่สู้ดีนะครับ
地獄で会いましょう。
ฮิวหน่อย
治癒の力を。
ดูท่าจะแย่ <laughs> ดูท่าจะแย่แล้ว
私。
อ่า สวนมันหน่อย โอเค critical นะครับ ลบ buff นะครับผม พอลบไปแล้ว damage เข้าเต็มๆนะฮะ อ่ะ เอามาอีกแล้ว ขอ cri อีก เพื่อให้ลบสถานะนะครับ ไม่คิไม่คิ ไหวไหมไหวไหม ไม่คิอีก สังเกตนะครับที่ตัวละครเรานะครับจะมีอ่าลามูนะฮะไปดูที่ลามูก่อนจะมี buff นี้ขึ้นมามืดมิดนะครับมืดมิดเนี่ย ทำให้พลังป้องกันลดลงจำนวนมากและอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถโต้การโจมตีได้ก็คือ counter attack ไม่ได้นะครับ สามารถล้างได้โดย buff ลดค่าความเสียหายนะครับผมเอ้ยลดค่าอะไรอะ ลดค่าความเสียหายอ่ะ สามารถล้าง buff ได้นั่นเองนะครับแต่ไม่รู้ว่าล้างด้วยอะไรอ่ะผมล้างด้วย skill ของเดโมแล้วกันล้างได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวพระเอกไอ้ไม่ใช่พระเอก <laughs> เดี๋ยวลามูจะตายซะก่อนนะครับ
あたし。こんなところで。はあ、やっ。
ฮิวก่อนนะฮะ
治癒の力も。
ช่วยชีวิตได้หรือยังนี่ ค่อนข้างทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> ตัวละครผมมันไม่ค่อยเก่งนะครับ อ่ะโล่หายแล้วนะครับจูลี่ตายซะ
はあ。
โอเค เมื่อจูลี่ตายนะครับทาคลินก็จะติดสถานะบ้าคลั่งนะครับเอาไปดูสถานะบ้าคลั่งก่อนว่ามันเป็นยังไงเนี่ย buff ขึ้นมากระจุยกระจายเต็มไปหมดนะครับก็มี buff อัตรา cri นะครับ buff ความเสียหาย cri buff โจมตีนะครับอันนี้เป็น debuff ของเรานะครับบาดแผลสีดำแล้วก็อันนี้เป็น skill buff ป้องกันนะครับที่ทำต้องติด critical ถึงจะหายนะครับอันนี้ก็คือ skill ล้างแค้นนั่นเองนะครับเมื่อจูลี่ตายนะครับ ตีแรงพอสมควรนะครับอ่ะชุบชีวิตเพื่อนขึ้นมา ชุบชีวิตตัว damage แล้วกัน นะครับ
闇。
ก็ถือว่าไม่ง่ายนะครับสำหรับ ดันเจี้ยน นี้นะครับ อ่ะบาดแผลสีดำหน่อย
地獄で。はあ、やっ。
ทาคลินนะครับเมื่อบ้าคลั่งนะครับก็ยังสามารถติด stun ติดสถานะผิดปกติได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่ นะครับ อ้าวแย่แล้วแย่แล้ว
はあ、やっ。
แย่แล้วมืดมิดนะครับอ้าว ต้องบอกนะครับว่าติดสถานะ รู้สึกว่าติดมืดมิดเนี่ยไม่สามารถ คืนชีพได้นะฮะ
はあ。
ซึ่งตายแล้วลาโมตายแล้วตายเลยนะครับไม่คืนชีพ โอเคผ่านไปได้อย่างทุลักทุเลนะครับไม่เป็นไร
マルデュークさん、手合わせお願いします。
นะครับถ้าเพื่อนๆคงมีตัวละครที่เก่งกว่าผมนะครับก็จะมาแนะนำเฉยๆว่า buff ของบอสเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็เทคนิคการผ่านเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ๋อ drop ตัวละครด้วยนะครับด้านนี้นะครับก็มี เอส อาร์ นะครับหนึ่งตัวนะฮะจูลี่นั่นเองนะครับถ้าโชคดี drop ถึงสองตัวนะครับก็มีตัวเอ่อ up level นะครับ แล้วก็มีตัวเงินนะครับ ตัวที่ขายแล้วได้เงินนะครับ ตาประทับนะครับ แล้วก็น้ำยายมทูตสิบหก ขวดนะฮะส่วนไอ้นี้เหรียญนี้เป็นเหรียญอัศวินกิจกรรมนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะฮะจบไปนะครับกับดันเจี้ยนเก็บวิญญาณ สาม ดาว สาวน้อยจอมพลังจูลี่นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะกับ Channel น้องใหม่ Top Game Thailand แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ